ทำอย่างไรให้ลูกของเราเนี่ยเป็นเด็กที่มีความสุขง่ายๆเลยค่ะ เราก็ต้องเป็นแม่ที่มีความสุข เมื่อแม่มีความสุขลูกก็จะมีความสุข แล้วจะทำอย่างไรให้แม่เนี่ยมีความสุข ก็เราก็จะต้องเป็นแม่ที่ไม่กดดันตัวเอง เราจะต้องยอมรับได้ว่าเราเนี่ยไม่จำเป็นที่จะต้อง perfect การที่เรายอมรับตัวเองว่าเราเนี่ยไม่ต้อง perfect เนี่ยมันจะทำให้เราเนี่ยสามารถมีความสุขได้ง่ายขึ้น และในวันนี้กิฟมี สาม ข้อง่ายๆ ที่จะนำมาแบ่งปันกันนะคะ เริ่มต้นกันที่ข้อแรกนั่นก็คือให้เราเนี่ยมีเวลาส่วนตัว มีเวลาส่วนตัวสำหรับดูแลตัวเอง พาตัวเองไปช้อปปิ้ง พาตัวเองไปออกกำลังกาย พาตัวเองไปสังสรรค์กับเพื่อนบ้าง หรือทำกิจกรรมอะไรก็ได้ที่ที่เราชอบ เนี่ยมันคือการชาร์จ ชาร์จพลังงานใหม่ ไม่ใช่ว่าการเลี้ยงลูกของเราเนี่ยมันเหน็ดเหนื่อยนะคะ แต่ว่าการที่เรามีเวลาส่วนตัวให้ตัวเองบ้างเนี่ย มันจะทำให้การเลี้ยงลูกของเราเนี่ยมันมีคุณภาพมากยิ่งขึ้น นี่ก็คือข้อแรกที่นำมาฝากกัน ลองนำไปปรับดูนะคะ เราจะต้องมีเวลาให้กับตัวเองบ้าง พาตัวเองไปเลือกครีมทาผิวกลิ่นใหม่ที่เราชอบ แค่นี้มันก็คือเวลาส่วนตัวของเราแล้ว แค่นี้มันก็จะทำให้เราเนี่ยมีความสุขเพิ่มมากขึ้นแล้ว ส่วนข้อที่สองนั่นก็คือ ไม่เปรียบเทียบตัวเองแล้วก็ลูกของเราเนี่ยกับบ้านอื่นกับครอบครัวอื่น ไม่คิดว่าทำไมฉันเลี้ยงลูกไม่ดีเลย ทำไมลูกฉันเรียนไม่เก่ง ทำไมลูกฉันเตะฟุตบอลไม่เป็น ทำไมลูกฉันเล่นดนตรีไม่เก่ง สิ่งเหล่านี้มันจะต้องไม่อยู่ในความคิดของเรานะคะ ความคิดของเราเนี่ยมันจะต้องเต็มไปด้วยข้อมูลที่ว่า เราทุกคนเนี่ยล้วนเป็นสิ่งงดงาม สิ่งเดียวในโลกนี้เลย ไม่มีใครที่จะสามารถเหมือนกับใครได้ เพราะทุกคนล้วนแตกต่างกัน ทุกคนได้รับการสร้างสรรค์รังสรรค์มาจากจักรวาลที่มันแตกต่างกัน เราจะมีความสุขความงดงามในแบบของเรา ซึ่งคนอื่นเขาก็ไม่สามารถที่จะเป็นเหมือนกับเราได้เหมือนกัน ถ้าเราคิดได้แบบนี้นะคะ เราก็จะเป็นแม่ที่มีความสุข ไม่กดดันตัวเอง ไม่เปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น แล้วก็ข้อสุดท้ายข้อที่สามนั่นก็คือ ให้เราเนี่ยให้อภัยตัวเอง แล้วก็เริ่มต้นใหม่ให้เร็วที่สุด ถ้าสมมุติว่าวันนี้เรามีดราม่า มีดราม่ากับลูก เผลอตัวตะคอกใส่ลูก แล้วก็ไม่มีเหตุผลใส่ลูกควบคุมตัวเองไม่ได้ กิฟก็เป็นอยู่บ่อยๆนะคะ แล้วก็จมอยู่กับความรู้สึกแย่ ความรู้สึกผิด อยู่แบบนั้นนานๆเลย แต่ต่อไปนี้เราจะต้องคิดใหม่นะคะ เราจะต้องคิดว่าเราเนี่ยไม่ได้สิ้นสุดความเป็นแม่แค่เหตุการณ์นั้น เพราะฉะนั้นเราจะต้องพาตัวเองเนี่ยออกมาจาก จากความรู้สึกนั้น แล้วก็เริ่มต้นใหม่ แต่เราก็จะต้องเรียนรู้ว่าเหตุการณ์นี้มันสอนอะไรเราบ้าง เราจะได้เรียนรู้อะไรจากมัน ครั้งหน้าเนี่ยเราจะนำเหตุการณ์แบบนี้ไปปรับใช้ยังไงให้ ให้มันดีขึ้น การเริ่มต้นใหม่การให้อภัยตัวเองจะทำให้เราเนี่ยมีความสุขมากยิ่งขึ้น แล้วก็ยังจะเป็นตัวอย่างให้กับลูกๆด้วยนะคะ ว่าเราเนี่ยเสียใจได้นะ เสียใจได้ไม่ใช่ว่าเสียใจไม่ได้ แต่เมื่อเสียใจแล้วเนี่ยเราจะต้องได้เรียนรู้จากเหตุการณ์นั้น แล้วก็นำมัน นำมันมาเป็นครู เป็นครูของเราเพื่อทำให้มันดีขึ้น ดีขึ้นในครั้งต่อๆไป ทั้งหมดนี้ก็คือ สาม ข้อที่นำมาฝากกัน เพื่อให้เราเนี่ยเป็นแม่ที่มีความสุข เมื่อเรามีความสุขลูกๆของเราเนี่ยก็จะมีความสุขด้วยเช่นกัน ก็ถ้าชอบคลิปที่มีเนื้อหาดีๆแบบนี้ อย่าลืมที่จะกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ที่เพจแม่กิฟพี่น้องสองหนุ่มน้อย สวัสดีค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณนะคะ